สวัสดีครับ อยู่กับผมสายพเนจรนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ มากับผมเราจะไปเที่ยวถ้ำนะครับ ถ้ำค้างคาวนะครับ ถ้ำตรงนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ก็มีค้างคาวเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ผมก็เตรียมไฟฉายไว้แล้วนะครับ ครับ ติดตาม ตามผมไปนะครับ เห็นไหมครับค้างคาว ค้างคาวนะครับ โอ้โหค้างคาวบิน โอ้ค้างคาวครับค้างคาว ครับ ตอนนี้ก็มาถึง ในถ้ำแล้วนะครับ มีค้างคาว ด้วยนะครับ เสียดายลงไปไม่ได้นะครับ มันแคบไปหน่อย ไว้โอกาสหน้านะครับจะ เตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้นะครับ ที่เห็นบินนะครับเป็นค้างคาว มันเป็นพวกแมลง ที่หากินในถ้ำนะครับ มันต้องมีหนวดยาวๆนะครับ เพื่อ เป็นพวกตั๊กแตนนะครับ มีหนวดยาว เพื่อง่ายสำหรับการ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง ลักษณะที่เป็นถ้ำนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นปากทางนะครับที่จะ เดินออกไปนะครับ โอ้ข้างๆก็ยังมีอยู่ นอกจากแสงสว่างนะครับ เรียกว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับ ครับไว้โอกาสหน้านะครับจะเตรียมตัวให้ พร้อมกว่านี้นะครับ เพราะวันนี้ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมเชือกมานะครับ ก็ในถ้ำก็ต้องอาศัยเชือกอาศัยเครื่องมือ ในการ ไต่ลงนะครับ โอ้ เสียงอะไรเอ่ย